อ่ะ ผมพูดถึงเลขท้ายมือถือ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเลขท้ายมือถือมีอิทธิพลต่อชีวิตทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อผมจะทำนายดวงให้ดู ใครที่มีเลขท้ายมือถือเลขเก้า ตัวสุดท้ายนะของเลขมือถือ มันมีความหมายนะ แล้วเลขที่ผมพูดทุกเลข ศูนย์ถึงเก้า เป็นเสียหมดทุกเลข บางคนบอกไม่เห็นมีดีสักเลข ถึงบอกไงว่าต้องเปลี่ยน ชีวิตคนเราถ้าอยากจะรวยเร็ว ไม่ต้องเหนื่อยแบบผมนะ เจ็ดสิบ อาชีพ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เป็นครูสอนแบดมินตัน เป็นครูสอนมวย เป็นครูสอนสนุกเกอร์ เป็นล่าม เป็นนายหน้า ขายตั๋วเครื่องบิน เป็นเชฟทำกับข้าว เป็นทุกอย่างเนี่ย ขายไอติม ผมยังขำเลยเนาะ วันนั้นผมทำไอศครีมมา สามกระปุกไอศครีม แบบเขาเรียกว่าเพื่อสุขภาพ แล้วผมโพสต์ลงไปใน Facebook ว่าไอศครีมถ้าเราทำดีๆเนี่ย มันเป็นยารักษาโรคได้นะ ผมยังไม่ได้ขายเลยนะ ก็เป็นเรื่องเลย ความหมายก็คือดังเลย แล้วผมมานั่งนึก โอ้ ตอนเด็กๆผมก็ขายไอติมนะ ไอติมแท่งในตลาด สมัยก่อนมันไม่มีเขย่านะ น้ำแข็งอ่ะ แล้วมีหลอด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  อันนั้นมันธรรมดา นี่เป็นไอติมแท่งอยู่ในแท่งแก้ว ผมถ่ายแบบนั้นนะ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า สงสัยไอติมนั้นมันอยู่กับชีวิตผมแม่เลย <laughs> เบื่อยังครับ อ่ะ เลขท้ายมือถือมีความสำคัญ ตัวเลขตัวสุดท้ายเปลี่ยนชีวิต ถ้าเรามีตัวเลขไม่มีสามตัวสุดท้ายเนาะ ถ้ามันตรงกับพลังงานตัวคุณผู้ชม มันจะทำให้คุณผู้ชมเจริญก้าวหน้าและรวย อย่างของผมเนี่ยเลข แปดแปดแปด เลขท้ายมือถือเอาไปใช้ทั่วโลก หรือบางคนอยู่ในประเทศไทยก็ใช้เฉพาะในประเทศไทย เพราะว่าค่าครูไม่เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นเลขท้ายมือถือสามตัว ถ้าตรงกับพลังงานตัวเรา ซึ่งผมเลือกให้เนาะ ชีวิตจะเปลี่ยน ลูกซานาบอกไม่เบื่อ ไม่ ไม่เบื่อเลยครับพ่อ สนุกมากๆค่ะ ขอบคุณครับ อาจจะฟังแล้วเบื่อไง ทวยย่าบอกเปลี่ยนแล้วดี โอ้คุยมากจนเจ็บคอ ถ้าเชื่อนะ เปลี่ยนแล้วจะโชคดี อ่ะ เรามาพูดถึงตัวเลขเก้า ถ้าตัวสุดท้ายเนี่ย จุดเสียของมันเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ กระดูกเปราะ กระดูกบาง กระดูกพรุน เป็นต้อ โรคทางด้านสายตา ปวดหัว คอบวม ความ อ่า ความดันไขมัน เบาหวาน พวกนี้ตามมาหมดเลยนะ ทั้งหมดนี้คือเป็นทุกโรคนะ ผมไม่ได้พูดถึงโรคใดโรคหนึ่งนะ เส้นสมองตีบแตก โรคหัวใจ เป็นแน่นอน เป็นทุกโรคที่ผมพูดเนี่ย ตาเริ่มเลย เป็นต้อกระจก ต้อหิน ต้อลม เลขเก้า ที่สำคัญจะปวดเมื่อย ปวดกระดูก กระดูกเปราะ กระดูกพรุน ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อเอ็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อก็ติดตาม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ถ้าไม่เชื่อก็กดผ่าน อ่า อะไรนะ มีคนบอก พ่อ พ่อเล่าสนุกมากค่ะ เป็นประโยชน์มากค่ะ คุณวนุชวันเนาะ ถ้าเรียกชื่อผิดต้องขอโทษด้วย คือจะบอกว่าที่ผมพูดไง ถ้าเราฟัง โอ้ย ไร้สาระ มันเล่าเรื่องส่วนตัว แต่ถ้ามาฟังอีกที อ๋อ มันมีอาชีพนี้เนาะ อยู่บนโลกใบนี้ เออ เรายังไม่เคยลองทำเนาะ เมื่อก่อนยังขายเรียงเบอร์เลย เรียงเบอร์ครับ เรียงเบอร์ พูดบ่อยมากเมื่อก่อน ส่งหนังสือพิมพ์ก็ยังเคย ทำหลายอย่างอะ อาชีพหลายอาชีพอะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทำก็ได้ แต่ผมทำมาหมด ปิยฉัตรบอกว่าเลขเก้าค่ะพ่อแม่นมาก ต้องรีบเปลี่ยน เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นโรคหนัก เส้นเลือดแตกในสมอง เส้นเลือดตีบ โรคหัวใจ โรคปอด เพราะเลขเก้าคือเลขที่เขาเรียกว่าตายแบบเฉียบพลัน ต้องขอประทานอภัยด้วยเนาะ คนที่มีเลขเก้าตัวสุดท้าย เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ถูกหย่าร้างและถูกทิ้งเสมอ ขอโทษทีเนาะ ไม่งั้นก็ต้องมีคู่คนแก่นะครับ Seven Star บอกสวัสดีครับพ่อแก่และน้องคลิป เดี๋ยวดูว่าวันต่อไปจะพูดเลขอะไรนะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับ อย่าลืมนะ การเปลี่ยนเบอร์มือถือเลขท้ายสามตัวที่ผมพูดเนี่ย ต้องใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นนะ เทรยาบอกใครได้เปลี่ยนคนนั้นโชคดี ถ้าอยากจะดูดวง ยี่สิบห้า นาที สี่คำถามกับลูกศิษย์ผมก็ได้นะครับ มีหมอคลิปเมียผมใช้ไลน์เดียวกับผม ไลน์ แอด โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง หมอเทรยาก็ แอด โพเพทัสสิบหกสิบหก หมอ Princess O โพเพทัสสี่สี่สี่ หมอเอมิยาโพเพทัสสองสองสอง หมอชบาโพเพทัสแปดแปดแปด หมอฝนโพเพทัสหนึ่งหนึ่งหนึ่ง คุณผู้ชมเรียนเป็นหมอดูได้ด้วยนะ ผมสอนง่ายใครก็เป็นได้และดูแม่น หมอจูเนซัวโพเพทัสสองหนึ่งสามห้า หมอสริยาก็ Sweet Universe วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะ บ๊ายบายครับ ฮักบายฮักบายฮักเง่าฮักบายฮักบายฮักเง่าไม่ได้พูดนานแล้ว อามีคำศัพท์ภาษาเหนือให้พูดกันเนาะ นอนซื่อกึกเด็ก ปอบดิ้นบด้วง ปอ ปอบดิ้นบด้วง ปอบดิ้นปะด้วง นอนซื่อเก๊กเด็ก ถ้าใครตอบได้จะมีรางวัลให้ นอนซื่อเก๊กเด็ก ปอบดิ้นปะด้วง ซาน่าบอกว่า อะไรนะ อะไรวะ จุ๊บจุ๊บ อ่า อะไรนะ อึ๊บอึ๊บเอ๋เอ๊ะจุ๊บจุ๊บ อ่า บ๊ายบายครับ